ลุงหนิง เรา อัดวิดีโออันนี้อยู่ถ้าลุงหนิงได้ดูก็แสดงว่าเราไม่อยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องทุกข์นะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนยังไงก็คงต้องมาถึงจุดนี้สักวันหนึ่ง
ขณะที่ผมเฮ็ดพินัยกรรมนี้อยู่ ผมมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะ
วันนี้ก็ จะได้มาพูดคุยกับหนูนา ซึ่งอาจจะเป็น ตอนที่ พี่ไม่สามารถที่จะลุกมาพูดคุยกับหนูนาได้อีกแล้ว
เบล ตอน ได้พอนี่เปิ่นก็ถือว่าอู้เพื่ออนาคตเนาะ เปิ่นก็อู้เพื่อไว้วันที่เปิ่นบ่อยู่หั้นเนาะ เปิ่นจะบอกฮื้อตัวว่าเอาร่างกายเปิ่นฮื้อกาชาด บริจาคไปเหีย เราต้องยึดอย่างเก็บไว้เป็นสมบัติ เพราะสมบัติตึงหมดมันจะอยู่ในความทรงจำอยู่แล้ว ร่างกายเปิ่นยังช่วยคนได้แหมนัก ฮื้อตัวสมัครใจฮื้อเขาไปเพราะนี่คือคำสมัครใจของเปิ่นที่สุด
เราต้องการบริจาคอวัยวะนะ เพราะว่า เราคงสมองตายแล้ว เราดูแลคนไข้มาก็เยอะนะ ถ้าคนไข้ที่เราดูแลแล้วสมองตายก็แปลว่าเสียชีวิตแล้วเนาะ ก็เหมือนกัน เราก็ไม่ทุกข์ไม่เจ็บไม่ปวด ถึงแม้จะมีเครื่องช่วยหายใจปอดตับไตยังทำงานอยู่แต่มันก็คงอยู่ได้อีกไม่นานนะ เราเอาอวัยวะดีๆอย่างเนี้ยไปช่วยเหลือคนไข้ที่เขา ยังต้องใช้งานได้อีกหลายสิบคนเลยนะ เราคงไม่ค่อยได้บอกบ่อยนะ รักนะ แล้วคงได้เจอกัน
ผมก็ขับวินมอเตอร์ไซค์นะพอเนาะ อาชีพมันก็เสี่ยงนะครับ อยากสิบอกพ่อกับแม่นะครับ ถ้าผมบ่มีโอกาสที่รอดออกมาแล้วเนี่ยอยากให้พ่อกับแม่เนี่ย บริจาคให้ผู้อื่นเข้าไปนะครับ ให้เขาใช้ประโยชน์นะครับ
ครั้งที่แล้วที่พี่โดนระเบิดมา ก็เกือบจะ เสียชีวิตไปครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนั้นก็ ยังมีความภูมิใจที่ได้ทำ เพื่อประเทศชาติ เพื่อผืนแผ่นดิน แต่ก็ยัง คิดว่า ร่างกายและชีวิตของเราน่าจะมีประโยชน์มากกว่านั้น
แม่ พ่อไม่ได้อยากจะบอก ถ้าหมอบอกว่า พ่อสมองตาย แม่ไม่ต้องตกใจนะ ร่างกายของพ่อบางส่วนเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ แม่ก็ให้คุณหมอเขาจัดการเลย เพราะว่าพ่อคิดว่า พ่อเกิดมา เป็นคนพิการแล้วพ่อก็อยากเป็นผู้ให้บ้าง
ตูนไม่แน่ใจนะว่าหม่าม้าจำได้หรือเปล่าที่เมื่อประมาณ7ปีที่แล้วตูนเดินไปบอกมาว่า ม้าตูนไปบริจาคอวัยวะมากับเพื่อน ตูนก็เลยอยากจะย้ำหม่าม้าว่าถ้าวันหนึ่งตูนไปก่อนหม่าม้า หรืออะไรก็ตาม หม่าม้าต้องแข็งแรงและอยู่ให้ได้นะ ขอบคุณป๊าป๊าม้ามากเลยนะที่ให้ ตูนเกิดมาเจออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างสุดท้ายที่ตูนขอแล้วกันว่ามันเป็นสิ่งที่ตูนควรจะทำให้คนอื่นและขอให้บุญเนี้ยมันไปถึงป้ามาแล้วกัน